สวัสดีครับ วันนี้อยู่ช่องกอล์ฟ Street food Thailand นะเพจ Street food นะ วันนี้ร้านบุญชูกระเพราเขย่านะ
มาร์คนะครับ
เริ่มต้นที่ ยี่สิบ บาทนะ กินน้อยนะ นี่ แล้วก็กินพอดี ยี่สิบห้า นะ กินอิ่มจุนะ สามสิบ บาท เพิ่มไข่ราคา สิบ บาทนะฮะ
ไม่มีแต่หมูนะ
อืม
ไก่ไม่มีไก่อยู่สี่วันพี่หนุ่มพี่โจตักกลับให้พี่หนุ่มสองถุง
ขายดีมากนะร้านนี้
ย้ายครัวใหม่
ในวัดบูรนะเดี๋ยวนี้
สั่ง
สวัสดีครับ
ข้าวเขย่า
ขายอยู่ครับ
ขายครับ
นะโอ้โหขายดีมากนะ
อ๋อผมว่าปีนปิดสองเนี่ยครับเวลาฝนตก
ครับ
โอ้โห เยอะมาก
วัน
ไก่ไม่มีนะไก่ไม่มีครับ
วันนี้ไม่มีไก่ครับ
ใช่ครับร้านไก่ปิดสามสี่วันนู่นนะครับ
อืม
มีหมูล้วนๆ
มันกะเพราไฟลุกนะ
โอ้ยไก่ไม่ได้ใส่
ครับโอเคหมูไม่พริกหนึ่งธรรมดาแล้วก็หมูไม่พริกพิเศษอีกหนึ่ง
อ้วนเลยดิ เมื่อวานไม่เมื่อวานไม่ได้มาสั่ง สิบหกสิบ
ครับ
ใช่เมื่อวาน
พี่โจ โอเคครับ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ มันไม่ไลน์มาล่ะ มันไม่ไลน์ใช่ไลน์มาดีกว่ารายละเอียดจัดมาเลยแต่ไก่ไม่มีนะ
โอเคจ้า โจพี่หนุ่มบอก ป๋าโทรมาแล้ว พี่ตักให้พี่หนุ่มเป็นตักสองเลยพี่
ไม่พริกเด้อ นะโทรมาเป็นไรครับวันนี้
จะมีสามราคาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นี่สามราคา
หมูเนื้อไอ้หมูไก่แต่ถ้าเนื้อจะอีกราคาหนึ่งครับ
หรือเปล่าน่าจะอันนี้ครับ
อ๋อครับผม
หมูไก่จะยี่สิบกินน้อย
ใช่ครับใช่
ครับ
ครับปกติยี่สิบห้าพิเศษสามสิบครับ
ครับผม
สั่งไปนู่นเลยพี่วางไว้นั่นก็ได้ ไม่พริก ไม่พริกธรรมดาหนึ่งไม่พริกพิเศษหนึ่ง เขาไลน์มายัง
เขาไลน์มา
พี่จำได้ใช่ไหม
จำไม่ได้เดี๋ยวผมบอกเขาไลน์ ดีไม่ให้ไปส่งบ้าน
เขามีไหมล่ะ
นี่สิอยู่ในไลน์กลุ่ม
เอาพี่รู้เหรอว่าเขาอยู่เขาอยู่ไลน์กลุ่ม
เออ ก็แซวกันอยู่ในกลุ่มนึง ถ้ารู้ว่าเขาไลน์มาแน่นอน
สั่งไว้ยังครับข้างหลัง พี่ห่อครับ นี่กับข้าวครับห้าสิบบาท
นี่เป็นกับข้าวห้าสิบบาทนะ
ใช่ครับ
อืม
อันนี้ไม่พริกของเด็ดครับของเด็ด
อ๋อจะมีแบบไม่เผ็ดกับเผ็ดเนาะ
ไม่เผ็ดเผ็ดน้อยแล้วก็เผ็ดเผ็ดก็มีครับเผ็ดมากๆโอเคครับขอบคุณพี่หนุ่ม
อ๋อ ครับผม
ของป้อสี่ห่อ สามหรือสี่
สามเนี่ย
ได้เขียนนี่ เขียนไว้ด้วย
เขียนแล้ว เดี๋ยวนี้ยุคใหม่ใช่ไหม เดี๋ยวนี้ยุคใหม่ พอดีเลยไม่ต้องทอน
มีพริกป่นพริกป่น
แบงค์พันก็อยู่ตรงนี้เลยงั้นน่ะอีกนานเลยเนี้ย
ที่นี่เขาจะใช้เป็นพริกแห้งนะกะเพราพริกแห้ง
พริกแห้งครับ น้ำตาลไม่มีผงชูรสครับเกลือครับใส่เกลือ
ไม่มีผงชูรส ครับผม ไม่ใส่ผงชูรสนะ
ไม่มีผงชูรสเลยครับ
ครับผม
ใช่
อาหารภัตตาคารนะเขาไม่ใส่ผงชูรสนะ
หมูโลหนึ่งเหลือแปดขีดครับผมที่เหลือหก
ครับ
ถ้างั้นน่ะ ขาดทุนไปว่า
ขาดทุนไหมครับสองขีด
จากกิโลนึงเหลือแปดขีด
ใช่ครับโลหนึ่งเหลือแปดขีดที่เหลือหกหมดเลย
ตกข้าง ตกข้างๆหมดนะ
ครับผม พอดีมั่งตอนเขียนไว้นี่เลย สองสามสี่ห้าหกเจ็ด
นี่ถ้าใครอยากมากินมานะที่ตลาดไนท์วัดบูรนะ เขาจะขายตั้งแต่ห้าโมงนะฮะ
เป๋า
ห้าโมงครึ่งนะถึงประมาณ
เอามาให้กินสองร้อยก่อน
สามทุ่มครึ่งนะ หรือสี่ทุ่มโดยประมาณนะ ดู เอฟ ซี เพียบนะมา ลูกค้าต่อแถวเพียบเลยนะ นี่บุญชูนะมีเบอร์โทรนะเบอร์โทรก็ศูนย์แปดห้านะสามหนึ่งห้านะเจ็ดสามศูนย์แปดนะ เบอร์โทรนี้ใช่ไหมพี่
ครับเบอร์โทรนี้เลยครับ
เบอร์โทรอ่านี่นะเป็นกะเพราเขย่านะ
สั่งได้ครับกลางวัน ในเมืองมีบริการส่งฟรีครับ
อ่าเขาจะมีร้านอีกร้านนะบริการส่งฟรีนะพี่ในเมืองโอ้
ใช่ครับมีหน้าร้านตอนเช้าครับ
ไม่เผ็ดสามแล้วก็เผ็ด
นะมีหน้าร้านตอนเช้า
ถ้าสะดวกก็ไปทานที่ร้านครับทีละ
ไม่เผ็ดคือเผ็ดน้อยหรือไม่
ทีละเนาะทีละทีละ
ได้ครับสถานีรถไฟทีละครับ
เผ็ดน้อย
search search ไปก็เจอนะ
อ่ายังไม่ได้ทำลงแต่ว่าใช่ครับ
อ๋อยังไม่ได้ทำลงนะ
ร้านเพิ่งเปิด
อ๋อครับผม บอกว่าหน้าตามันอย่างเงี้ย
กินแบบจุกๆครับสามสิบบาท
จุกๆเลยเนาะ ราคานี้หายาก
เมียมาเนี่ย
ไม่ไม่ไม่
มันมีเผ็ดน้อยแล้วก็เผ็ดกลางครับแต่ถ้าอยากได้เผ็ดเพิ่มกว่านี้ก็เขียนว่าเพิ่มพริกนะครับเฮีย
พอเผ็ดกลาง
ระวังรถหน่อยนะครับ
เผ็ดน้อยเหรอเผ็ดน้อย
พี่เขาส่งมาอ่ะ
ยัง กำลังคุยกับสามีเธออยู่ว่าเขาจะอะไรกัน
มาแล้วพี่ส่งมาแล้ว
ทำมาละ นี่พี่ ด้วย
จุกนะราคาประหยัดนะ
น่ารักมาก
ให้พี่โจด้วยนะ
ทุกคน คือให้เยอะมาก
อ้าวสวัสดีครับโอ้โหหายไปนาน
สวัสดีค่ะ ไม่นานหรอกวันนั้นโทรมาก็ไม่ขาย
ผมไม่ขายผมทำร้านผมขายเช้าใช่เสร็จแล้วก็พี่สั่งได้ครับกลางวัน
เสร็จยัง